สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน เสื้อตัวนี้ลูกค้าต้องการความยาวเพิ่มนะคะ ก็วิธีรื้อก็ รื้อตัวเก่า รื้อตัวเก่าที่ชายเก่าของเขานะคะที่สอยไว้เราก็รื้อออกรอบเลย รื้อออกมาเรียบร้อยแล้วช่างก็จะเก็บรอยเราก็เก็บรอยนะคะทุกคนนะ ตัวนี้ช่างจะพับขึ้นมาเนี่ยนะรื้อออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วช่างก็พับริมเล็กๆขึ้น ซิปนะคะทุกคนนะซิปช่างจะไม่ขยับ เขาจะออกมาลักษณะนี้นะ เขาจะเป็นแหวกหลังแบบนี้นะคะแต่ถ้าเราจะขยับซิปได้ไหมได้นะคะทุกคนก็ ขยับลงมาข้างบนแล้วก็ยึดเย็บลงมาแต่ทีนี้เวลาลูกค้าสวม เขาจะสวมยากนะคะทุกคนนะมันเป็นเสื้อพอดีตัวนะคะทีนี้ช่างก็เลยไม่ขยับ ปล่อยให้เขาเป็นแหวกแบบนี้เลยนะคะไม่เป็นไร แบบนี้เลยความยาวก็จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่3กระเบียดนะคะเกือบเกือบนิ้วประมาณนี้นะคะแล้วก็สอยชายเลย ประมาณนี้ เสื้อตัวนี้นะคะนอกจากจะแก้ปัญหาชายสั้นแล้วก็มี ปัญหาหน้าอก แน่นนะคะใส่ได้แต่แน่นลูกค้า บอกว่าให้ขยับออก2นิ้วช่างก็เฉลี่ยออกฝั่งละนิ้วนะคะจับทบก็เย็บออกครึ่งหนึ่งครึ่งนิ้วนะคะทุกคนนะ ส่วนที่เราขยายตรงนี้คือเราต้องขยายวงแขนด้วย ท้องแขนเราก็ต้องขยายด้วยนะคะเพราะว่าเราขยายช่วงอกเป็นเสื้อแบบนี้เราต้องขยายทั้งแขนแล้วก็ช่วงตัวเสื้อช่วงอกนะคะ เอวลูกค้าไม่เน้นนะช่างวัดมาก็คือโอเคได้อยู่ วิธีรื้อหรือช่วงใต้วงแขนตรงนี้แค่นิดเดียวนะคะทุกคนแค่ให้ ตะเข็บหลุดออกก็พอ เราจะกินไล่มาถึง ต้นแขน เนาะ เก็บท้องแขนด้วย ข้างก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงเอว ประมาณนี้นะคะช่างจะไม่ขีดเพราะว่าเป็นเสื้อสีขาวนะคะกลัวลูกค้าเลอะ ประมาณนี้ หรือตรงนี้หรือแค่นี้นะคะทุกคนแค่นี้เองนะ หรือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ นี่นะเขาเป็นรูเล็กๆเองนะตรงนี้นะ ได้วงแขนนะคะตัวนี้ ทีนี้เราจะมาเย็บจับตะเข็บตรงนี้เย็บเลย เราก็จิ้มไว้ก็ได้นะทุกคนนะจิ้มไว้ให้ได้ในระยะไซส์ที่ ช่วงโคนแขนน่ะจะขยับออกอยู่ที่ครึ่งนิ้ว เพราะเวลาเรารื้อออกแล้วเราแบะออกเขาจะเป็นนิ้วหนึ่งนะคะ เย็บขึ้นมาตั้งแต่เอวนะเฉลี่ยขึ้นมาเลย เอวไม่มีปัญหาช่างก็จะเน้นช่วงอก แล้วก็ต้นแขนนะคะ ขึ้นมาประมาณนี้ ล็อกเลย ช่างยังไม่ดึงออกนะ เพราะว่าจะเย็บต้นแขนเข้าไปร่วมเลยนะ จะได้ไม่ต้องวัดไซส์อะไรมากมาย เราเล็งระยะของตะเข็บเดิม เย็บให้เท่ากันนะคะ นี่นะ วางตะเข็บรอยต่อตรงนี้ให้ตรงกัน เย็บเยื้องมาด้วยนะ ตรงนี้จะเป็นรอยต่อนะคะ ช่างคิดว่าน่าจะแน่น เพราะว่าลูกค้าเขียนมาว่า แขนบนแขนล่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ช่างก็ไม่เข้าใจหรอกแต่สรุปว่าประมาณนี้แล้วกัน ตัวนี้ปลายแขนนะไม่ได้เอาออกนะคะ ลูกค้าไม่ได้บอกว่าให้เอาออก ช่างก็กินมาถึงปลายแขนพอดีเลยนะ ไม่ได้รื้อปลายแขนนะ ทีนี้เรารื้อเส้นเก่าออก ตัวนี้ฝั่งทางนี้ช่างรื้อแล้วนะ ช่างก็เลยจะกลับมาให้ดู จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ตรงนี้เลย รื้อเรียบร้อยนะคะ ฝั่งนี้เย็บเหมือนกันนะคะรื้อแล้วก็แบะตะเข็บออก ตะเข็บเขาจะเหลือแค่นี้ นะ นี่นะ แล้วก็เย็บล็อกเลย ส่วนที่เรารื้อออกนะคะ ใต้วงแขนเย็บล็อกได้เลย ก็จะออกประมาณนี้ แล้วก็ไปกันลุยได้เลยนะคนนะ ช่างจะกลับออกมาให้ดู ก็จะเป็นลักษณะนี้ มันสะท้อนแสงหน่อยนะคะ ทุกคนสีขาว นี่นะ เห็นไหม เป็นรอยรื้ออยู่เนี่ย แล้วก็ไปแบะตะเข็บแล้วก็รีดให้ลูกค้าเก็บความเรียบร้อยเล็กน้อยนะคะ คือเสร็จนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยค่ะ